สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กันใน map Dead Rails นะผม แล้วพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือมีแขกรับเชิญเข้ามานะผมนั่นก็คือคุณเบคิเรเมอร์นั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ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 
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้เราสองคนจะมาทำภารกิจด้วยกันนะครับผม
ใช่ใช่ตั้งแต่อัปเดตมาผมนี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ
ใช่เหรอผมเห็นคุณเล่นอยู่นะ
ก็ตั้งแต่ หมากำใหญ่ที่มันต้องใส่สมองไปอ่ะผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ตรงนั้นเลย
เฮ้ยพอดีเลยถ้างั้นอัปเดตมาเดี๋ยวเราจะไปจัดการมันทีนี้โดยภารกิจในวันนี้นะครับผมเราจะจัดการ monster ทุกตัวนะครับผมที่เราไปเจอนะคุณคิดว่าไหวไหมครับคุณเบ
เฮ้ยโอ้โหระดับนี้แล้วอ้าวไหวไหวก็ไหวไหวก็ไหว
เอาไว้เหรอ
เอาไม่ไหวค่อยกดออก
เฮ้ย <laughs> มาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเลือกคลาสกันก่อนดีกว่าคุณเบเอาคลาสอะไรนะ
เพราะว่าคาชุดเกราะมาครับ
คลาสชุดเกราะเดี๋ยวผมดูก่อนนะเอาคลาสอะไรดีฮึ แวมไพร์อย่างนั้นเหรอ
วิ่งเร็วแต่จะโดนแสงไม่ได้นะโดนแสงนี่ปวดแสบปวดร้อนต้องเอาของมาบังหัว
แล้วถ้าผมอยู่ในรถไฟได้ไหม
ได้
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นคลาสแวมไพร์แล้วกัน
เออ เฮ้ย
เรียบร้อยซื้อไปแล้วโอ้โหเนี่ยหล่อเฟี้ยว
โอเค
<laughs>
ต้องทรงผมแซมขาวนี่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันเท่ไงโอ้โหอวตารนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะนี่ไปพร้อมร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่10 บาทบริการกด game pass map ดังๆแค่พิมพ์ชื่อ ID Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุตและ map Fisch พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆอีกมากมายปลอดภัยส่งของไวบริการครบจบในที่เดียวแวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย Create Normal นะครับผมตอนนี้มันมี Nightmare มาแต่ว่าเราเล่น Normal ก่อนมารู้กันว่าเราจะรุ่งหรือเราจะร่วงนะครับเฮ้ยมาแล้วได้กล่องนะครับผมเราได้กล่องอะไรนี่
แล้วมันเป็นกล่อง craft item
กล่อง craft item เฮ้ยเอาผมมีมีดเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีดไปไผ่มันวิ่งโคตรเร็วเลยดิเฮ้ย
เอาแต่เลือดรถ
เฮ้ยคุณไรแต่เลื่อนรถเลยเอาไปแอบวะดิ
โอ้โหรถเป็นข้อคุณเบ้
มานี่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 
มาไหน
นี่ต้องทำอย่างนี้ครับ
เอาไงอะ
นี่ต้องอย่างนี้เออนี่ บังแดดบังแดดเอานี่ไปบังแดด
ไหนขอ
นี่นี่นี่
ทำไงอะ
เอาชี้ขึ้นหัวเออ
เฮ้ย
กันยูวีได้ระดับหนึ่งเลย
เอากันได้จริงว่ะแล้วทำไงต่อคุณเบ
ก็ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาค้างอย่างเงี้ยเหุรอ
ค ณอยู่ในร่มก่อน
ไปซื้อยาได้ไหม
เออเดี๋ยวผมซื้อเองเดี๋ยวผมซื้อเองคุณอยู่ในรถก็ได้
โอเค <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
อยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องถือในรถไฟนะ
เราต้องทำบังไว้ไหม
อันนี้แล้วแต่เลย
เฮ้ยต้องบังเดี๋ยวมันเข้ามาใช้ทานก่อนทานนี้ ใส่ยากจัง
ใช่ต้องค่อยๆบรรเลง
โอ้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ
ขับเลยคุณไร้ขับเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อยาดีกว่าเดี๋ยวมันอันเท่าไหร่
คุณไร้รีเลือดได้นะคุณไร้เป็นแวมไพร์อ่ะ
เผื่อได้ใช้เดี๋ยวผมซื้อไปสัก2 อันเผื่อเราได้เล่นกลางแจ้ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ไป
แกหมดประโยชน์แล้วฮ่าฮ่าอย่า
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ล้อเล่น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 
โอ้โหครึ่งหลอดเอาทุกตัวนะเอาทุกตัวนะ
ได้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 
เห็นอะไรเคลื่อนไหวเราจัดเลยนะคุณเบมีปืนไหม
มี
เฮ้ยเจอบ้าน
รูดไหมรูดไหมนี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
ได้
โอเคครับ
ไล่ลงไหม
เฮ้ยได้เลือดด้วย
เออ
สวย
อุ้ยได้อยู่นะแดดทนฝนเอาหมดแล้วแค่นี้อ่ะ
เฮ้ย let's go เจอบ้านผมเจอบ้านขวามือ
เอาโลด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 
ซัดเลยครับ โหวิ่งเร็วจัดอ่ะวิ่งเร็วจัดอ่ะ อุ้ย
เอ้ย
สวย
โอ้ยมืดแล้ว
อ้าวมืดแล้วสบายดีอย่างนี้
อุ้ยพระจันทร์สีแดงอ่ะแวมไพร์มานะ
เราต้องรีบไปไหมอ่ะ
ใช่ใช่มันมาเป็นขโยงเลยหรือเราจะสู้มันได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค มาเลย
เฮ้ยเราต้องจอดอ่ะ
อะไรอ่ะเสียงอะไรครับเดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย
คุณเป้วิ่งมา
แวมไพร์เหรอ โอ้
เฮ้ย มันหายตัวได้
แวมไพร์แพ้กระสุนเงินมันแพ้เหรียญหรือแพ้แบงค์
ข้างหน้าคุณเบ้ระวัง สวย
ไปขายเอามันไปขายเอามันไปขาย
ไหวไหมโอ้โห
หมดยัง
คุณทำไมโหดจังคุณมีปืนเหรอ
ใช่เพราะตาปืนโตอุ้ยมีปืนกลด้วยเฮ้ย
ไหนอะปืนอยู่ไหนอะ
นี่มันเป็นปืนป้อม
อ๋อปืนป้อมเหรอเฮ้ย
ปืนป้อมนะ เอ้ยขอปืนป้อมตบอืม
นี่
อืม อืม
เฮ้ย easy ว่ะมีโหดกว่านี้หรือเปล่าผมว่าเราต้องหาโคมไฟบ้างแล้วแหละโคตรมืดอ่ะเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านอีกว่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านหลังนี้นี่
เออไป sheriff ว่าตำรวจน่าจะมีปืน
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยมีลวดหนามเนี่ย
ลวดแหนมนี่มีขวานมีถุนลูกซอง
โอเคไปพอแล้วโอ้วิ่งเร็วจัดเลยว่ะอุ้ยเกือบแตกอ้าวลืมดูนะใช้ยา
เอาลืมเลยเอาเป็นแวมไพร์เอาลืมเลย
โอ้ไปไม่เป็นไรเรามียา
อ่า
5,900 แล้วครับยังราบรื่นอยู่ยังไม่มีอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายเลยเฮ้ยบ้านเบ
โอ้
อ๋อมี ZOMBIE เฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยนั่นมันถือระเบิดนี่อะไรอ่ะ
ระเบิดอย่าไปใกล้มัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปใกล้มัน
เฮ้ย เฮ้ย
คุณเบ
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ผมมี bandage ผมมี bandage เรียบร้อย
เออ
คุณโดนเผา เฮ้ยยังเหลืออีกนะคุณเบปั๊มเลือดขึ้นมาปั๊มเลือดเลยปั๊มเลือดเลยมา นี่
ต้องดึงผมเดินช้า
โอ้ผมได้เลือดจากไอ้พวกนี้ด้วย สวยเฮ้ยผมเจอไฟว่ะ
ยังไม่ได้ฮะ
ได้ไฟละ
ข้างหน้าเป็นเมืองใหญ่อ่ะ
มันคือเมืองอะไรอ่ะ
เมืองใหญ่ของเยอะ
เฮ้ยมึงอย่าของเยอะไปจัดเลยเดี๋ยวผมล่อให้
เราไปตอนคืนเลยเหรอ
ใช่ใช่ผมไปอุ้ยยาเต็มเลยคุณไปมาเอายาเนี่ยยาเต็มเลยโอ้มนุษย์มาป่าเดี๋ยวผมไปลองลุยเดี่ยวดิได้ปะวะ
โอ้ไปทั้งหมู่บ้านเลยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไหวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้าไปคุณเบย์อย่าเข้าไปผมปั๊ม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 เฮ้ยมนุษย์หมาป่าคุณเบย์
โอเคเคเค ว้า ปั๊มอยู่
โอ้ โอ้โอ้ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เอาไปขาย
เฮ้ยระวังมนุษย์มาป่าคุณเบ
โอ้
เข้ามาก่อน
โอ้
คุณเบไม่ไหวไม่ไหวไม่มียาแล้วมียาไหม
ไม่มี
เข้ามาก่อนเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
อ๋อผมมี
คุณเบระวังมันมาแล้วมันมาแล้ว ลบไปลบไป ลบลบลบ ไอ้ ได้เปล่าเอา bandage ไปเอา bandage ไป ดับให้อยู่พื้นอยู่พื้นอยู่พื้น
I'm fast as fuck, boy.
ไอ้ผมรอมันวิ่งตามผมไม่ทัน
ผมครับผมครับ
มันไอ้พวกนี้มันเล่นตอนกลางคืนไม่ได้คุณเบต้องอยู่ข้างในก่อนนะมีปืนนี่หว่าเอ้ยได้ไงปืนใหญ่
เอาไปพ่อปืนใหญ่เอาหายไปแล้ว
อ้าวคุณเบขับรถไฟมา
เดี๋ยวผมไปจอดรถใกล้ๆครับยิงกลางโกเลโกเลโกลีควาชาติมาโก
อ้ายผมจะตาย
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เลือดเลือด แอะ
ผู้ร้ายน่าจะรอกลางคืนก่อนถึงจะได้ถึงวิ่งไปบวกได้อ่ะ
โอ้โห อยากจะรู้อยู่นะ
หรือไปเมืองอื่นยังไงดี
เฮ้ยถ้าไปเมืองอื่นภารกิจเราก็แบบยังไงยังไงอยู่นะ
เอาโอเคงั้นก็เอาเมืองนี้มา
ไม่มีให้ดูดเลือดเลยเหรอวะเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
โอ้ยทอง
มาแล้วเมีย ว้าเดี๋ยวผมรู้ละผมรู้ละคุณเบไปล่อมาคุณเบไปล่อมา
มาแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะดูดเลือดมัน
นี่
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้
โอ้ใครดูดใครเนี่ยโอ้ผมมารอมาอีกมาแล้ว
สวย
อันนี้ต้องรอเข้ามาด้วยไหมระเบิดเนี่ยระเบิดเนี่ยระเบิดเนี่ย
ไม่ อย่าให้มันเข้ามา
ระเบิดเนี่ยระเบิด
อ้าวเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แป๊บ
แล้วตรงนี้มีปืนนี่ปืน
เฮ้ยสวย
โอ้ยธนาคารจะเปิดไหม
ไปดิไปดิ
ไม่ได้รหัส 44434คุณร้านจะใส่ไหม
มา มันใส่ไงอ่ะคุณเวเปิดเลย
4โอ้เปิดแล้ว
เฮ้ยสวยไปเฮ้ยผมเจอยาด้วย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มานี่มานี่มานี่คุณเวมานี่มานี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อุ้ยเสียงมันมาแล้ว เร็วหน่อย
ดักแล้วดักแล้ว
นี่มันอยู่ข้างๆบ้านนี่มันอยู่ตรงนู้นอุ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันทะลุได้ไงอ่ะ
มันเอาไม่อยู่มันเอาไม่อยู่
เชี่ยเอาไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยนี่
นี่หน้ามันโผล่มานี่หน้าโผล่นี่
ซับ
เออ
ซับเนี่ยไม่ตายที
เออ
ผมมียานะผมมียา
ผมไหวอยู่ผมไหวอยู่
เฮ้ยในนี้ก็ได้นะถ้ามันไม่เข้ามาเยอะนะ มาแล้ว
มันมืดแล้วมองไม่เห็นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอายาไปยาอยู่ข้างหลังคุณเมย์ยาอยู่ข้างหลัง เฮ้ยผมสับอยู่ผมสับดูดเลือดกระสุนหมดยัง
นี่ยัง
เฮ้ยโดนตีหายแล้วสวย
โอ้เช้าแล้วธนาคารหมดแล้วครับ
โหจะตายแล้วเดี๋ยวนะผมถือกางเขนได้ปะ
นั่นเป็นแวมไพร์นี่นา
ใช่วะ
อันนี้คุณไลท์มาลองดูดิว่าจะไหม้หรือเปล่านี่ระวังมอดไหม้นะ
เนี่ยลองถือดิ อ้าวไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่าไหนวะรถไฟเราอยู่ไหนวะผมไปแล้วนะผมไปรถไฟแล้วนะ
เราด้วย
ผมวิ่งเร็วจัดอะไป โหหมู่บ้านนี่โคตรเหนื่อยเลย <laughs> อย่าลืมนะครับผมถ้าน้องมองหา game pass map The Strongest Battlegrounds แนะนำร้าน Bubble Shop ได้เลยนะครับผม game pass ผนึกโกโจเริ่มต้น 20 บาท สนใจไว้ดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลยไปแล้วครับผม
วันแรกอย่าลืมเอาหมาป่าไปขายด้วยนะ
หมาป่าขายได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาหนังมันไปขาย
ไปผมมีไรเฟิลแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไล่อยู่นี่ดูเห็นข้างๆมั้ยนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาดิ
ห้องแลบห้องแลบ
ไป สวยเข้าทางไหนอะ
ทางประตูทางประตู
<laughs> โอ้มันมืดจัดเลยอะคุณเบ
นี่ไงทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
เออนั่นแหละทำไมมันมืดจัง
เออว่ะโอ้โหอย่างเงี้ย
เฮ้ย
รู้สึกไม่ปลอดภัย
หาตัวมันไม่เจอเอ้ย หลังคุณเบหลังมันมืดเกินเดี๋ยวเราต้องมีโคมไฟอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาโคมไฟให้แป๊บนึงผมวิ่งเร็วมาแล้วครับโคมไฟมาแล้วครับโอ้โหเกลื่อนกรานอยู่ไหนอะ
แหม
เฮ้ย <laughs> เอาช้าแล้วนี่หว่าโอ้
เฮ้ยคุณร้ายไหนสมอง
เอาไปแล้ว
นี่ไม่เอาวางไว้ตรงนี้เหรอนี่
เราจะปลุกมันเหรอ
เอาค่าทุกอย่างไง
เอาโอเค
อย่างแรกล่ะครับเอาสมองวางไว้ตรงนี้
วางไว้
อย่างต่อไปนะครับเราต้องไปหาส่วนประกอบตัวอื่นมาด้วยขาแขน
หลัง
ตัว
แล้วไงต่อ
ต่อไปเราต้องกดคันโยก
ไหนอะ
นี่คันโยกอยู่นี่นี่
นี่เหรอโอ้ยผมวิ่งไวมากว่ะเดี๋ยวผมสับให้
เอาเลย
แล้วไงต่อ
เปิดอีกฝั่งด้วยฮะ
เอาเปิดอีกฝั่งด้วยเหรอ
ฝั่งหนึ่ง
เปิดสองฝั่งทางนี้ไม่มีคันโยกนะ เฮ้ย
อ้า
คุณปาเนี่ยหรือเปล่าคุณปา Holy Rocket หรือเปล่า ระวังระวัง
เอ๊ะต้องทำไงต่อวะ
ฆ่าไปเรื่อยๆหรือเปล่า
เออใช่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 ฆ่านักวิทยาศาสตร์ก่อนผู้ร้าย
เราต้องหาอะไรมาดักไว้หรือเปล่าวะ
อุ้ยสายล็อกฟ้าเอา
โดน เดี๋ยวผมแทงให้
โอ้ยพี่ยาติดตัวเลย
เดี๋ยวผมรอให้ผมมียา เดี๋ยวผมปั๊มยาแป๊บ
โอ้ต้องปั๊บแปรปรวน
ผมปั๊มยาอยู่ ไหนวะเชี่ยโคตรเยอะเลยอ่ะ วู้
อุ้ย
โอ้ตัวนี้มันมีสายล่อฟ้า โอ้ไอตัวนี้หายไปไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
อ้าวสวยแล้ว
นี่ครับมันจะโผล่มาอีกรอบ
คุณเบลระวังตาย ผมแทงให้
ว้าว
เอา bandage ไปเอา bandage ไปเอา bandage ไป
โอเคผมว่ามันจบเรียบแล้วอ่ะ
ยัง มันยังมาอีก
ผมว่าน่าจะจบของจริงแล้ว
ยัง
เอา
โอ้
ผมว่าน่าจะจบของจริงแล้วอ่ะ
ย ใช่เหรอ เยอะโคตรเยอะเลยไอ้พวกนี้เอาไปทำอะไรได้
นี่พอเราชนะแล้วเนี่ยคุณร้ายเราจะได้สิ่งนี้มา
ได้อะไรหุ้ย
นี่ปืนช็อตไฟฟ้า
ได้ตังค์ด้วยอ่ะ
อ้าวมันจมโลกไปแล้ว
อ้าว
เอา
อ้าว
หมดเลย เอามันจมโลกไปแล้วผมถืออยู่มันหายไปเลยอ่ะ
เอ้า
โอ้ my god โอ้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปขึ้นรถไฟแล้วนะผมไปแล้วนะมาอุ้ยกลางคืนแล้วคุณเบย์กลางคืนแล้ว
กำลังเดินมาอยู่เดินช้า คลาสนี้เดินช้ามาก
เอาผมไปแล้วนะ
นะครับเชิญ
เฮ้ยคุณเบย์เราเจอแล้วสมบัตินาคี
ไหน ซ้ายเหรอ
ใช่เตรียมกระสุนให้พร้อม
ผมพร้อมแล้วขี่ม้า
ไปเลย
คืออะไรอะเหมืองเหรอ
ใช่เหมืองโอ้เจอตังแดงด้วย
เมืองนี้มันโล่งแปลกๆโอ้เหมืองจริงด้วย
เฮ้ยมีไดนาไมต์ด้วย ลบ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 
ลบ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 
บึ้ม
เอ้ย
เดี๋ยวตามหลังผมนะเดี๋ยวผมจะล่อให้
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าเข้าไประเบิด เฮ้ยอย่าเข้าไป
ระเบิด
มันถือระเบิดเฮ้ยมีทองด้วยเก็บทองดิ
มันมีโครงกระดูกเลยเนี่ย
ไหน ใช่มันจะมาเรื่อยๆนะมันจะล้อมเราอ่ะคุณเบมมันจะล้อมเราอ่ะ
ระเบิด
ผมวิ่งเร็วว้าวเกือบแตกเชี่ยเราไม่มียาเลยว่ะ อันนี้มัน headshot ได้ทีเดียวตายรอมันมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดมาเนี่ยคุณเบมตามมานี่
Wow.
เฮ้ยมันไม่ออกมาแล้ว
ตามมาตามมามีอะไรให้เก็บไหมนี่ไงนี่ไงคุณเบมมาเก็บนี่ยกสองอันละสองอันละ
Wow.
ยุ่งยากแล้ว
มืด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 เรากลับเลยไหมหรือว่าไงมองไม่เห็นเลย
คุณเบมอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าถ้ำหน้าถ้ำ
โอ้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
เอา <laughs> มีไฟไหมมีไฟไหม
มองไม่เห็นอะไรเลยโอ้ผมเจอรังละ เฮ้ย เนี่ยผมเจอแวมไพร์ข้างใน
เรือสีนัดสุดท้าย
กระสุนเหรอ
ได้
ภารกิจใกล้จะสำเร็จแล้วเราต้องหาไอ้แผ่นเขียวๆอีก คุณเบ้
กระสุนหมดแล้วมาใครมาด้วยเอ้า
เฮ้ย โอ้ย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 
โอ้ยดีแล้วนะไม่ไหวแล้ว
มองไม่เห็นอะไรเลย
ซิกแซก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 มันชอบวาร์ปมาข้างหน้า
มันจะวาร์ปดักเรา
เออ
ไม่
อ๋อ <laughs> ลืม
มาตาย มันจะมี item ใหม่อ่ะข้างในอ่ะมันจะมีดาบกับหน้ากาก
เอาเรายังเอาไม่ครบเหรอเอากลับเข้าไปเอาก็ได้
เราต้องเก็บให้ได้ครบ4อันแล้วเราก็ค่อยไปวางบนแท่นอ่ะมันจะได้ดาบกับหน้ากากมาหน้ากากสีเขียวอ่ะเราจะเอาไปเสกให้ไอ้พวกนี้มาเป็นลูกน้องเราได้
Wow.
เนี่ย
แล้วก็ดาบเวลาเราฟันศัตรูใช่ไหมมันจะตายปุ๊บมันจะมีโอกาส 50% ที่จะมาลุกมาเป็นลูกน้องเรา
โอ้ย
ใช่ item ใหม่ item ใหม่
necromancy
แต่ว่าตอนนี้ออกจากตรงนี้ไม่ได้ไม่มีเลือดเลยอ่ะคุณเบ
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านหลังแรกอ่ะ
อ๋อ <laughs> นี่เขาเอาล่มมาให้
ไปคุณเบปะเข้าท่าใหม่เข้าท่าใหม่
กำลังไปกำลังไป
ไอ้พวกนี้น่าจะหมดแล้วนะนี่คุณเบเอาไดนาไมต์ไปวางไว้เดี๋ยวผมวางเอง เอา วาง
เฮ้ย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 
วิ่ง ไหวแล้วไม่มียา
เดี๋ยวผม
โอ้ข้างในมียาหรือเปล่าได้หน้ากากแล้วอ่ะ
เอ้ยผมเกิด
เฮ้ยคุณเบนเดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปไหนอ่ะวิ่งไปไหนวิ่งไป
สวยแล้ว
อ้อกูตาย รอไว้รอไว้รอไว้ อุ้ยคุณไล่ผมเจอแบนเดดอีกแล้ว
เอาดิเอาดิเกิดได้ไหม
รอดผมรอดผมรอด
เชี่ยมาจากไหนวะเอาหยกมาเอาหยกมาเนี่ยเอามาเอาแผ่นหยกไป3 อันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหลืออีกอันเหลืออีกอัน
ชาบูชาบู
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเสกไอ้นี่มาเป็นลูกน้องเราไหนวะนี่
ไหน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 
คุณ เบนมาดูนี่ไง
นี่โคเมนซี่อ่ะไหนอ่ะ อุ้ย จงลุกขึ้นโอ้ย
เป็นไง
เชี่ยอุ้ยแล้วเรา สั่งเขายังไงอ่ะ
ผมสั่งยังไงวะไม่รู้อ่ะ
หรือจะเดินตามมันจะตีเองป่ะ
น่าจะใช่เราเหลือภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องหาอีกถ้ำหนึ่งอ่ะมันจะมีรูเข้าไปอ่ะ
ทำเหรอ
มืดอีกแล้ว
โอ้ยไม่แย้วไม่แย้ว มีคนตามมีคนตาม
เฮ้ยมันสู้กันมันสู้กัน
เอ ออัด เอามันเอามัน
เชี่ยของเราเก่งกว่าเอ
เออ
อ
เอาดิเอาดิโอ้ยหลัง
เฮ้ย
อุ้ยฟ้าผ่าเลย
โอ้ฟ้าผ่าตัวนี้ป่ะ
คือมันหมดลิ้นโยนมันตายแล้วมันตายแล้วครับมันตายแล้วครับหน้ากากร่วงหน้ากากร่วง
เอาหน้ากากไปเสกใหม่
โอเคแล้วเสกเลยไหมเสกเลยไหม
เสกเลย เสกเลยเอาไฟหายว่ะไปเอาไฟใหม่ก่อน <laughs> โอ้โหโคตรถึก
โอ้ยสวยเนี่ย กระสุนปืนผมหมด
เอาคุณเบ
ลากผมไปด้วย
เฮ้ย
ผมเป็นเดชหมดแล้ว
ไหนอะ
นี่ผมตายอยู่ตรงไฟเลย
ลากไงวะ
เอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อนช่วยทีหลังช่วยทีหลัง
อ้า
จุกก่อนจุกก่อน
จุ๊กแก
จุกจุกจุกหนีหนีหนีถึงเช้า
อ๋อ
เช้าแล้วเช้าแล้วโอเค
โหลำบากจัดเลยไงทำไงอะ
พาผมไปเมืองใหม่แล้วก็ไปซื้อเบนเดจ แต่เก็บของไปด้วยหน้ากาก
หน้ากากอยู่ไหนวะ
ที่ระเบิดมันกระเด็นไปไหนไม่รู้อ่ะระเบิดช็อตนั้นอ่ะหายเลยป่ะ
เฮ้ยมันต้องอยู่แถวนี้เด็โอ้โหหน้ากากหาย
ช็อตระเบิดช็อตนั้นอ่ะหน้ากากกระเด็นไปไหนไม่รู้
สวยแล้วยาก็ไม่มีนะทีนี้ออกไปตายนี่เอาคุณเบบังแดดได้ปะ
แล้วเรายังต้องเก็บไอ้แผ่นมรกตนี่ไหมนี่
ไม่เพราะว่า
เอาไม่แล้วเหรอ
จริงๆอ่ะเราต้องหาถ้ำให้เจออีกรูนึง
อ๋อ
ไม่เป็นไรไปดีกว่ามันอันตรายเกินไปว่ะ บังแดดได้ปะ
เป็นไง
บังไม่ได้
เร็ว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 
<laughs> ถึงเฮ้ย
เกือบไปนะ ทิ้งผมไว้ก่อนทิ้งผมไว้ก่อน
คุณอยู่ข้างบนรถไหม
ป่าผมอยู่ข้างล่างกำลังกระเสือกกระสน
เอามันขึ้นโดดได้ด้วยเหรอ
โดดได้ นี่ผมโดดมาข้างๆนี่
เดี๋ยวผมจะจับเลยเฮ้ยโอ้โหผมโดนแดดว่ะกระโดดอ้อมมาฝั่งขวาได้ไหม
โอ้แป๊บนึง
เที่ยทรมานจังวะภารกิจเรา
เอ้ย ได้ยังได้ยัง
Yoink.
โอเคไหม
เออ
โอ้โหจากจะได้หน้ากากเราไม่ได้หน้ากากเลย
หายหมดเลยในถ้ำดู
โอ้โหแสดงว่าของไม่พอนะเราไม่มียาพอเชียร์ไอ้พวกนี้ยิ้มแฉ่งเลยอุ้ยมันมีปืนด้วยเหรอไม่ไหวแก๊งนี้มันโหดเกินเดี๋ยวผมไปขายของแบบฟุบๆรวดเร็ว
อุ้ยฟ้าผ่าอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อุ้ย คืนฟ้าผ่าหรือเปล่า
ไม่คือเป็นสีเขียว
คืนฟ้าผ่า ชุบแล้วชุบแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
เอามา คุณเบย์จะเอาอะไร
เออ
มีตังค์ไหมคุณเบย์มีตังค์ไหม
มีผมมีติดตัวอยู่
ไปเอาเลยผมพร้อมแล้ว 30,000 แล้ว
เฮ้ย ปราสาท
ไหน
แวะไหมข้างหน้าด้านขวาเฮ้ยผมมีไอเดียลากมอนไปให้ป้อมยิงเป็นไงมันอยู่ใกล้ๆเมืองเลย
ลากยังไงมีหมาไหม
คุณวิ่งไงคุณวิ่งเร็วอ่ะ
เอาแล้วมันงูไหมผมเฮ้ยหมาหมาหมา
หมาตายไปแล้ว
หมาหมาไม่ใช่หมาป่า
อ๋อ เราเข้าป้อมไปเลยนะอย่าล่อมาทางผมนะเอาใจช่วยเอาใจช่วย
อยู่ไหนอะ
Hello there.
มาแล้วกี่ตัวมีตัวเดียวเหรอ
Are you serious right now, bro?
ลากออกมาเยอะๆเฮ้ยกลางคืนพอดีสวยไหนวะป้อมอยู่ไหนวะ
มีเป็นล้านนะเท่าที่ผมจำได้ นี่ทางผมทางผม
อ๋อเฮียเฮียมาแล้วมาแล้ว โอ้มันโดดดักหน้าว่ะ
เร็วเร็วเร็วป้อมช่วยยิงแล้วเออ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 ยิงมาทางผมวิ่งมาทางผมวิ่งมาทางป้อมผมมามาเข้าไปเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เออ
Wow.
<laughs> แตกโอ้ผมซื้อน้ำมันงูอีกดีกว่าว่ะเฮ้ยใช้ได้ผลว่ะ
ไงหมดแล้วหมดประสาทแล้วกลับไปรู้ได้เลย
ว่า ทำไมหมดไวจังอะ
ไอ้พวกที่เหลือนี่น่าจะ คืนหมาป่าอุ้ยเราฟาร์มหมาป่านี้ก็ได้นี่มันเข้าเมืองมาอย่างเดียวเลยเข้าเมืองมาให้ป้อมยิงก็ตาย
ขายได้ไหมเราขายได้นี่หว่าอุ้ย
ขายได้ด้วย
ตัวละ20เลยอะ
ทำเงินทำเงิน ไล่อย่าลืมไปเก็บศพตรงหน้านู้นด้วยนะได้หลายตังค์
ไปเรากลับไปรูทอันนั้นต่อทีนี้ก็คือมันตายหมดแล้วใช่ไหมไอในปราสาทอะ
ใช่มันจะไม่เกิดอีกแล้วหมดคือหมดเลย
Wow.
ทำไมยังมีเสียงอีกอะ โอ้โห
มีไหมมีไหมเนี่ย โอ้ยเสียงปืนลั่นๆเลย
กระสุนไม่มีว่ะ
อุยไล่มันเยอะมากเลยชิบหายแล้ว ว้าว
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมซิ่งแล้วผมซิ่งแล้วไปไปกลับกลับ ผมว่าแล้วมันเยอะเพราะว่าผมเคยเข้าไปอยู่
เออเออนึกว่าหมดแล้ว
เอาลากมาให้ไอ้พวกนี้ยิงแผนเราเดี๋ยวกลับไปซื้อน้ำมันงูอีก เฮ้ย เฮ้ย
มันเข้ามาป้อมปืนหมดป้อมปืนกระสุนหมด
เอาซวยแล้วแตกเลยโอ้
เออ
โอ้ยเรียบร้อยเลย
ไม่เป็นไร เออลืมไปกระสุนป้อมมันหมดได้ด้วย
ผมก็ลืมนึกว่าป้อมจะยิงกันแต่แรก